ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำ วิธีการ ยิงแอดโฆษณาเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คือ จับมือทำเลยนะครับ จะมาอธิบายทีละฟังก์ชันนะครับ ก็การยิงแอดนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเคลียร์ mindset ก่อนนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆหลายคนนะครับถามมานะครับว่าการยิงแอดโฆษณาแบบ มือถือกับคอมพิวเตอร์อันไหนดีกว่ากันนะครับ ก็ขอตอบง่ายๆเลยนะครับสำหรับ ตัวฟุกเองนะครับ คิดว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่ามันสามารถเซตระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ มันมีความละเอียดมากกว่าหลายเท่าเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการยิงแอดโฆษณาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เปิดเข้ามาหน้าเพจนะครับ หน้า Facebook ตัวเองนะครับ แบบนี้แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ เป็นรูปไข่ปลา 9 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่คำว่าตัวจัดการโฆษณานะครับ พอ ไปตัวจัดการโฆษณาปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่าสร้างแคมเปญครับ เราสักครู่นะครับ ในการสร้างแคมเปญนะครับ ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเรานะครับ ว่าเราจะยิงโฆษณารูปแบบไหนนะครับ จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ มาที่ฟังก์ชันแรกนะครับ การรับรู้แบรนด์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ มีแบรนด์ของตัวเอง หรือว่ากำลังอยากให้คนรู้จักแบรนด์สินค้าของเรา ยกตัวอย่างเช่น คุณเปิดร้านอาหารนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครรู้จักร้านอาหารของคุณ คุณก็อาจจะเปิดที่การรับรู้แบรนด์ หรือว่าการเข้าถึงนะครับ เพื่อให้คนรู้ว่าเราเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนี้ ชื่อร้านอาหารนี้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ขายสินค้าพวก ที่ไม่ต้องทำให้ลูกค้าทำความรู้จักก่อน หรือว่าสินค้าที่มันมีมาแล้วนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะขายเสื้อผ้านะครับ หรือว่าขายพวกเจลแอลกอฮอล์นะครับ เป็นสินค้าที่คนรู้แล้วนะครับ หรือว่าสินค้าตามพวกเป็นตัวแทนขายสินค้าพวกเนี้ยก็อาจจะไม่ต้องเปิดคำว่าการรับรู้แบรนด์นะครับ ต่อมานะครับการพิจารณานะครับ ก็จะแบ่งเป็นจำนวนผู้เข้าชม การมีส่วนร่วมนะครับจำนวนติดตั้งแอปจำนวน รับชมวิดีโอ การรวบรวมข้อมูลลูกค้าแล้วก็ข้อความนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้อยู่ที่ 2 ตัวนะครับ 3 ตัว 3 ตัว ตัวแรกนะครับ การมีส่วนร่วมก็หมายถึงคนที่ต้องการให้คนนะครับมามีส่วนร่วมกับโพสต์ของคุณ เช่นกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้การมีส่วนร่วมนะครับ ก็ จำนวนผู้รับชมวิดีโอนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากให้วิดีโอของเรามีคนชมเยอะๆนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อความนะครับตรงนี้นะครับคือ คนที่ต้องการให้คนทักมาใน inbox page เยอะๆเพื่อทำการปิดการขายนะครับก็จะใช้ในส่วนของข้อความนะครับ ต่อมา conversion นะครับ conversion ตรงนี้นะครับก็เน้นในส่วนของ คนที่ต้องการ ขายสินค้านะครับแต่ในส่วนของ conversion ในส่วนนี้นะครับเราจำเป็นต้องติด Pixel หรือว่ามีเว็บไซต์ขายสินค้าหรือว่า sale page หน้าเดียวในการขายสินค้านะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำเป็นการมีส่วนร่วมนะครับกดเข้าไป ก็กดดำเนินการต่อ คือการสร้างโฆษณานะครับเราจะต้องสร้าง3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับก็คือสร้างแคมเปญ แล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ สุดท้ายนะครับอย่างที่3ก็คือสร้าง ตัวของสินค้านะครับสินค้าหรือบริการนะครับหรือว่าสร้างโพสต์สินค้าของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอันนี้นะครับเป็นชื่อแคมเปญนะครับเพื่อนๆก็อาจจะตั้งไปให้มันสอดคล้องกับสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองขายนะครับส่วนนี้นะครับในการเทสนะครับจะตั้งว่าแคมเปญใหม่1นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่รายละเอียดแคมเปญนะครับ ก็การยิงแอดแบบมีส่วนร่วมนะครับจะเป็นการประมูลนะครับการประมูลนะครับ ก็เราอาจจะ เว้นว่างไว้เลยก็ได้นะครับในส่วนนี้เพราะว่ามันจะปรับแต่งอะไรไม่ได้นะครับในส่วนนี้ นี่นะครับก็ วัตถุประสงค์ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ ประเภทการมีส่วนร่วมนะครับ วงเงินจ่ายในแคมเปญนะครับเราอาจจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับ เราจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับการทดสอบ A ทับ B นี่คือการทดสอบแอดนะครับ ใช้ในกรณีที่เราอยากรู้ว่าแอดเรามีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับเราอาจจะสร้างแอด ตัวจริงมาก่อนแล้วก็ใช้ตัว Copy นะครับเหมือนเป็นการวัดผลกันนะครับว่าแอด2ตัวที่เราเปิดไปเนี่ยแอดตัวไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าถ้าตัวไหนมีประสิทธิภาพมากกว่าเราก็อาจจะปิดตัวที่มีประสิทธิภาพน้อยกว่า ลงนั่นเองนะครับถ้าวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับกดที่คำว่าเริ่มกันเลยตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญหมายถึง ตัวนี้นะครับจะเป็น CBO ที่ใช้ในกรณีที่คุณ มีตัวโฆษณาหลายตัวใน1แคมเปญนะครับบางคนยิง 5-6 ตัวใน1แคมเปญนะครับก็อาจจะปรับไป ตรงนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่า1แคมเปญของคุณเนี่ยจะมีแค่ โฆษณาตัวเดียวก็ไม่ต้องเปิดตรงนี้นะครับ ก็ใส่งบประมาณไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ฐานเงินของคุณนะครับว่าคุณมีงบประมาณในการ ใช้เพื่อโฆษณาเท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรมากนะครับก็ใส่แค่ตรงนี้ ก็พอนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวจะใส่ตัวอย่างไว้330 บาทนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่2ครับชุดโฆษณาชุดโฆษณาก็หมายถึงในส่วนนี้นะครับเขาจะให้เลือกว่าคุณจะยิงแอดโฆษณาในกลุ่มเป้าหมายไหนนะครับอายุเท่าไหร่สถานที่ตั้งอย่างไรในส่วนนี้นะครับ เราก็จะใส่ไปเลยว่าชุดโฆษณาอะไร ยกตัวอย่างให้นะครับเป็นชุดโฆษณาใหม่ชุดที่1เนาะ ในส่วนนี้นะครับเราอาจจะกำหนดเวลาหรือไม่กำหนดเวลาก็ได้นะครับกำหนดเวลาก็มีข้อดีนะครับตรงที่ถ้าเรากำหนดเวลาเนี่ย เวลาแอดมันรันไปนะครับแล้วถึงเวลาที่เราจะปิดมันก็จะปิดให้อัตโนมัติหรือว่าคนที่ต้องการเปิดแอดเรื่อยๆนะครับก็ดูในภายหลังว่าสมมุติว่าแอดเราดีก็เปิดต่อถ้าแอดเราไม่ดีนะครับก็อาจจะ ปิดมาปิดเองก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับพี่ฟุกยิงนะครับจะไม่ เปิดตรงนี้นะครับ จะไม่ตั้งเวลาว่างั้นนะครับถ้าแอดมันไม่ดีนะครับก็จะมาปิดในภายหลังเอานะครับ ต่อมานะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าจะ เอากลุ่มเป้าหมายไหนนะครับก็อาจจะไปดูคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับที่ทำลงไปนะครับเพราะว่าจะแนะนำวิธีการหากลุ่มเป้าหมายไว้แล้วนะครับว่า ใครขายสินค้าอะไรหากลุ่มเป้าหมายอย่างไงนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าใครมีกลุ่มเป้าหมายแล้วก็อาจจะใช้กลุ่มเป้าหมาย อันเก่าได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีกลุ่มเป้าหมายนะครับก็อาจจะเว้นไว้ได้นะครับแล้วก็เราอาจจะมาตั้งเองนะครับ ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เอาไว้ใส่ในส่วนของตำแหน่งของกลุ่มเป้าหมายนะครับก็อยากจะแนะนำนิดนึงตรงนี้นะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนอันแรกนะครับคือเขาจะตั้งไว้เป็นแมนนวลเหมาะสำหรับคนที่ไม่เน้นว่า ไม่เน้นสถานที่ตั้งของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็ใส่แมนนวลไปเลย หรือว่าคนที่เน้นนะครับว่าสมมุติว่าเราจะขายของให้กับคนที่ อยู่เชียงใหม่เราก็อาจจะตั้งไว้ หรือว่าขายของให้คนอยู่พัทยาเนี่ยเราอาจจะตั้งตรงนี้นะครับ เพื่อระบุนะครับว่าเราต้องการคนกลุ่มเป้าหมาย ตรงนั้นนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันที่3ครับ ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานนี้หมายถึงว่าคนใครก็ได้นะครับ ที่มาในตำแหน่งที่เรา ตั้งไว้เมื่อไม่นานนี้นะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับ เป็นผู้ที่กำลังเดินทางอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้ เหมาะสำหรับคนที่ขายสินค้า ประเภทร้านอาหารมีสถานที่ตั้งนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะล็อกว่า ผู้ที่เดินมาสมมุติว่าฟุกขายสินค้าอยู่พัทยาเนาะ แล้วก็ผู้ที่มาเที่ยวพัทยานะครับ เมื่อไม่นานนี้ แต่ว่ามีบ้านอยู่แถวๆนั้น ก็ติดพัทยาก็อาจจะกรุงเทพหรือชลบุรีอะไรพวกนี้นะครับ ที่ไม่เกิน 125 ถึง 200 กิโลเมตรตรงนี้นะครับ สมมุติว่า ฟุกไปเที่ยวพัทยา นะครับ แล้วก็ มีบ้านอยู่ไม่เกิน 125 ถึง 200 เมตรนะครับ ก็อาจจะตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเอาง่ายๆคือสมมุติว่า คุณมีร้านอาหารและอยากได้คนละแวกใกล้เคียงร้านอาหารของคุณนะครับ เพื่อมา ใช้บริการคุณก็ตั้งในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็น สถานที่นะครับ ให้คุณเลือกสถานที่นะครับ สมมุติว่าของฟุกเนี่ยเป็น ภาคอีสานก็อาจจะเอาเป็นบุรีรัมย์ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้หลากหลายมากเลยนะครับ ว่าเราจะเอา กลุ่มเป้าหมายบริเวณไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เอาไว้ใช้ในการระบุกลุ่มเป้าหมายนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการยิง ไปที่พัทยาคุณก็อาจจะเลือกพัทยา แล้วมันก็จะมาเลือกตรงนี้ได้นะครับว่า เอาคนที่อยู่พัทยาแต่ประมาณกี่กิโลเมตร กี่กิโลเมตรนะครับ สมมุติว่าเลือกไปไว้ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ มันก็จะตั้งให้อัตโนมัตินะครับ ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ไม่เกินกี่กิโลเมตรนะครับ เราจะตั้งได้หลากหลายอันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเน้นในกลุ่มเป้าหมายไหนบ้างนะครับ ต่อมาอายุนะครับ อายุนะครับ ก็ให้ไปดูในสินค้าหรือบริการที่คุณขายนะครับ สมมุติว่าฟุกขายเกี่ยวกับอาหารเสริมพืชนะครับ ก็จะเน้นคนที่ทำเกษตรกรทำไร่ทำนา ก็อาจจะเอาอายุ 25 ถึงประมาณ 50 ปีนะครับ เราก็ตั้งไปเลย สมมติเอา 25 ถึง 50 ปี นะครับ ต่อมานะครับเพศนะครับคุณก็ดูว่าสินค้าของคุณขายเนี่ยมันจำกัดเพศไหมสมมุติว่าใครขาย สินค้าสำหรับสตรีนะครับเช่นชุดชั้นในอะไรก็อาจจะเอาเป็นผู้หญิงอย่างเดียว ถ้าใครขายสินค้าแบบผู้ชายนะครับของผู้ชายใช้นะครับก็เอาเป็นผู้ชายอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ระบุเพศอย่างเช่นผู้ชายจะใช้ก็ได้ผู้หญิงจะใช้ก็ได้ก็ไม่ต้องใส่ไปนะครับ ต่อมานะครับกำหนดเป้าหมายแบบละเอียด นะครับเอาไว้ดูในส่วนของ ข้อมูลประชากรความสนใจพฤติกรรมนะครับ อย่างเช่นฟลุกทำเกี่ยวกับสินค้าทางการเกษตรก็เอาจะเป็นธุรกิจอุตสาหกรรม เกษตรกรรมนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายเลยนะครับให้เราคำนึงว่าเราขายสินค้าอะไรนะครับเราก็อาจจะมาเลือกว่า สินค้าที่เราขายเนี่ยพฤติกรรมของคนจะเป็นประมาณไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เลือกได้ก็จะมีข้อมูลประชากรความสนใจพฤติกรรมแบบ ละเอียดเลยนะครับแล้วก็มาหาเลือกดูเอานะครับ เอาตรงนี้นะครับหลายๆคนนะครับที่ มีพวกต่างชาติทักมานะครับ ถามว่าจะทำอย่างไรให้เราขายสินค้าเฉพาะคนไทยอย่างเช่นสมมุติว่าคุณขายสินค้าคนไทยเนี่ยแต่ว่ามีคนลาวทักมานะครับ ก็ถ้าคุณอยากขายแต่คนไทยคุณก็เลือกภาษาไทยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้นะครับเขาจะไปอ้างอิงกับตัวของ คีย์บอร์ดที่คุณใช้นะครับสมมุติว่า คุณเลือกภาษาไทยก็จะเน้นเป็นคนที่ใช้แป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยนั่นเองครับหรือว่าใครที่ขายแบบ สินค้า high class หน่อยเช่นบ้านนะครับหรือว่ารถหรูเนี่ยก็อาจจะเลือกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมได้เพราะว่า คนที่เขาใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนพวก high class หน่อยเป็นพวกคนมีตังอะไรแบบนี้ครับก็ เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับบางคนถามมานะครับว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราควรที่จะ ขนาดเท่าไหร่ดี ขนาดเท่าไหร่ดีก็ดูตามงบประมาณของคุณนะครับถ้าคุณงบน้อยวันละประมาณ 200-300 บาทเนี่ยก็เอาประมาณไม่เกิน 500,000 นะครับตรงนี้นะครับอย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะว่าถ้ายิ่งงบน้อยแล้ว จำนวนคนเข้าถึงเยอะเนี่ยแอดมันจะวิ่งไปไม่ทั่วถึง แต่ถ้าเกิดว่า งบน้อยและ จำนวนการเข้าถึงมัน balance กันมันจะทำให้ ad ของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามันเยอะ เกินไปแล้วคุณมี 200-300 แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายคุณมี 4-5 ล้านเนี่ย มันจะไม่ค่อยตรงกลุ่มมันจะเหมือนการไปตกปลาในทะเลนะครับก็คือว่าหายากมากๆนะครับ ต่อมานะครับการจัดวางตำแหน่งที่ตั้งนะครับ การจัดวางตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ถ้าคุณงบประมาณเยอะคุณก็เปิดให้หมดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณจำกัดงบประมาณ วันละ200 300 400เนี่ย หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับฟุกจะแนะนำให้ปิด Audience Network กับ Instagram นะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ปิด Audience Network กับ Instagram ไปนะครับ ก็ต่อมานะครับตรงนี้นะครับให้เปิดแค่ Marketplace ก็ไม่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพราะว่า Marketplace เนี่ย ไม่ได้ว่าแปลว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าเวลาเรากดเนี่ยถ้าใครเล่น Marketplace จริงๆเนี่ย มันจะ แสดงผลประมาณแบบถ้าคนไปดู Marketplace ใช่ไหม แล้ว จ้องนานๆเนี่ย Marketplace เนี่ยมันจะเด้งขึ้นหน้าจออัตโนมัติและเวลาคนกดไปเนี่ย บางทีเขายังไม่ต้องการซื้อสินค้าแต่ว่าเขาต้องการดูก่อน เขากดไปเนี่ยมันจะเด้งไปที่ inbox เราเลยนะครับ แล้ว มันก็จะ คือแบบเราก็งงเขาก็งงครับคนขายก็งงว่าเขาทัก inbox มาเขาต้องการสินค้าหรือเปล่าแต่คนซื้อก็บอกไม่ได้ต้องการต้องการแค่ดูนะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าแชทผีนะครับเพราะว่าคนซื้อเนี่ยเขายังไม่ต้องการซื้อเขาต้องการดูสินค้าแต่ว่ามันดัน กดเข้าไปใน inbox คนขายก็ไม่เข้าใจคิดว่า เขาต้องการซื้อสินค้านะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็กดปิดไปนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีเงินมากนะครับคุณก็จะ กดเปิดไว้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ฟลิปวิดีโอนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ยิงแอดโฆษณาเป็นวิดีโอให้เปิดไว้แต่ถ้าคุณยิงแอดโฆษณาไม่ได้เป็นวิดีโอ คุณก็ปิดไปก็ได้นะครับ ก็ดูนะครับว่าคุณยิงโฆษณาเป็นวิดีโอหรือเปล่านะครับในส่วนนี้ ใน stream นะครับก็ไม่จำเป็นก็ปิดไปนะครับ ค้นหาตรงนี้นะครับ ก็ใครจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ เปิดก็ในกรณีที่ คุณต้องการให้คนที่ค้นหาแล้วเจอแอดของคุณ คุณก็เปิดไว้ ไม่ต้องการก็ปิดนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวนะครับ ฟุกจะเปิดไว้นะครับ ในบทความก็ไม่ต้องนะครับ ปิดไปนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตรงเนี้ยคือฟุกจะเน้นสำหรับคนที่มือใหม่หรือว่างบประมาณค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าคุณมีงบประมาณยิงเดือนละหมื่นเดือนละแสน คุณก็เปิดไปเลยก็ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ อยากจะแนะนำนิดนึง เพราะว่า Facebook ปัจจุบันมันปรับนะครับ ปรับแอดใหม่นะครับ เพราะว่าใน iOS นะครับ หรือว่าใน iPhone เนี่ย เขาจะมี มาตรการตัวหนึ่งหรือว่ามีระบบ รองรับให้คนไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ ดังนั้นนะครับ Facebook จึงไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ว่าคนที่ใช้ iOS เนี่ยครับ มีพฤติกรรมแบบไหนนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เงินเราสูญเปล่าก็อาจจะ กดแค่ เฉพาะ Android ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเป้าหมายนะครับ ไม่ซีเรียสกลุ่มเป้าหมายว่า จะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือว่าใครที่ยิงใช้เงินเยอะๆยิงเนี่ย เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจำกัดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เปิดไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับหน้านี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ข้างล่างนี้นะครับ เขาจะเก็บเป็น impression อยู่แล้วนะครับ ปกติเขาจะเก็บเป็น impression อยู่แล้ว impression ก็คือ การที่เอาโฆษณาเราไปให้คนเห็น แล้วก็เอามาเก็บตังค์ให้คนเห็นมาเก็บตังค์คือ impression เขาจะเน้นให้คนเห็นโฆษณาเราเยอะๆ เพื่อเห็นปุ๊บเขาจะได้เก็บตังค์เรานะครับ มันก็ดีนะครับ ไปกดถัดไปนะครับ ต่อมานะครับ ชื่อโฆษณานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะมาตั้งในส่วนของชิ้นงานโฆษณาของเรานะครับ ก็ ในส่วนนี้จะเทสเป็นการเทสนะครับ จะเขียนว่าโฆษณาใหม่หนึ่งเนาะ <coughs> เอาเป็นร้านค้า ไม่ เอาเป็นโครงการปลดหนี้เกษตรกรเนาะ ที่ทำอยู่นะครับจะมี3เพจด้วยกันนะครับ เป็นเพจส่วนตัว เพจโครงการปลดหนี้เกษตรกร แล้วก็เพจโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะครับ ก็การตั้งค่าโฆษณานะครับ เราจะสามารถใช้โฆษณาใหม่ หรือว่าโฆษณาที่เราลงไปแล้วก็ได้นะครับ โฆษณาในที่เราลงไปแล้วก็หมายถึงว่า เราลงบทความไปเนี่ย เราต้องการยิงแอดที่บทความเราก็อาจจะดึงโพสต์ของเรามายิงแอดก็ได้ หรือว่าใครจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ฟุกใช้นะครับ จะใช้โฆษณาที่มีอยู่แล้วนะครับ ในการดึงขึ้นมา สมมุติว่าเอาตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีเราต้องไปใส่ ไอ เปิดกล่องส่งข้อความของเราตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งโฆษณาตัวเนี้ยหรือว่าหลายๆตัวที่ฟุกยิงจะเปิดไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ เพื่อเวลาคนกดเข้ามาปุ๊บ เขาจะกดเข้ามาเด้งที่ข้อความเราเลย ทั้งที่เราไม่ได้ยิง แอดแบบข้อความครับ เราแค่ยิงแอดแบบการมีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่าแอดการมีส่วนร่วมเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่าแอดแบบ ข้อความ แอดแบบข้อความจะแพงกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด ในส่วนของปุ่มส่งข้อความไว้เนี่ย มันจะเหมือนการที่เรายิงข้อความเลย เพราะว่า เวลาแอดเราไปแสดงผลนะครับ มันก็จะเขียนว่าส่งข้อความ เวลาคนที่กดเข้ามา มันก็จะมาหา inbox ของเรานะครับ ในราคาที่ถูกกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ในส่วนพวกข้างล่างนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ติดพิกเซลเนาะ แต่คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการติดพิกเซลนะครับ คลิปนี้จะแนะนำการยิงแอดเบื้องต้นนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าเผยแพร่นะครับ มันก็จะเป็นการเผยแพร่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับ การตั้ง แอดเบื้องต้นเลยว่า ตัวไหนนะครับ ว่าเราจะยิงตัวไหนเนี่ย เราจะเปิดกล่องส่งข้อความอย่างไรนะครับ แล้วก็ อาจจะแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆในการ เขียนโพสต์ข้อความเนาะ ว่ามีอะไรบ้างในการเขียนโพสต์นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะนำข้อสงสัยต่างๆนะครับ มา พัฒนาแล้วก็ จะนำมาบอกเช่นคุณสงสัยว่า เปิดกล่องส่งข้อความอย่างไรนะครับก็คลิปถัดไปอาจจะมาแนะนำวิธีการเปิดกล่องข้อความอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ